สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาต้อนรับเข้าสู่วันเปิดเทอมครับผมรถติดระเบิดฝนตกสนั่นนะครับผมบอกเลยนะ RoV ก็บอกว่าจัดให้เปิดเทอมเลยครับผมมีสกินใหม่เข้านะ นั่นคือสกินของเวเรสครับ Mesmerizing show นะครับผมเวเรส Mesmerizing คืออะไรวะลัมซิ่งเหรอ โอเคไปจะไปดูกันนะครับว่ามันจะเท่าไหร่และเล่นยังไงครับผมก่อนไปอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์กันไว้หน่อยครับ แล้วก็เติมเกมได้ที่ร้าน Gor Or For ครับผมทางแชทขั้นต่ำ148 ทางเว็บไซต์ขั้นต่ำ10 บาท ไปโดนกันเลยครับ มา ดูกิจกรรมก่อนเลยนะครับผมว่ามันจะยังไง โอ้จับคู่ไม่สำเร็จ โอ้หมวกคว่ำหน้าลง ลองเลือกหมวก2ใบนี้สิ โอเค ตามนั้น อ่ะ ง่ายๆ แปลภาษาธรรมดาเลย เกมจับคู่นั่นแหละครับผมดูกติกานะ โอเค มันก็บอกว่าให้จับคู่ต่างๆนานานะ ตรงกันก็ได้ของ ไม่ตรงกันก็ไม่ได้ของอะไรต่างๆนานานะครับผม กิจกรรมอยู่ถึง 27 นะคะ2อาทิตย์นะครับผม แล้วก็ เลือกหมวก2ใบ ราคาหมวกจะเพิ่มตามจำนวนที่หมวกเปิดไปแล้วนะครับผม ก็ดูทรงแล้วเหมาแหละ มีหมวก 16 ใบ 8 คู่ นะครับผมจับคู่ 5 อันได้ โอ้โห มีสกินระหว่างทางด้วยตรงนี้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่ารออัปเดตหลังเติมคูปองนิดนึงอาจจะช้าบ้างนะกาลิน่าบอกตรงนี้ แล้วก็ เปิดเจอสกินเวเรส 12% ต่างๆนานาอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็เขาบอกว่าแบบราคาเหมานะ ก็ตามนี้เลย ลองบวกกัน แวบๆก็ 600-700 นะ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเจ็บให้ดูแน่นอนนะครับผม อ่ะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ก็ต้องเป็นกระดาษกับปากกานะ ในการแบบจดจำนะครับผม หรือว่าไฟล์ Excel ต่างๆนานานะ โอเค ไปเลือกหมวก2อันปึ๊บปึ๊บ คิดง่ายๆ ผมเล่นแบบนี้ดีกว่า จะได้จดง่ายๆด้วยนะครับผม ไม่ต้องเตือนอีกครับผม เอา ได้ถาวรเลยนะครับผมตรงนี้ อีโมจินะ อันนี้แหละ โอเค เราก็จดครับ เป็นคัมภีร์กับตราอัญเชิญ ผมก็จะจดแบบใน iPad ของผมโง่ๆเลย ตีตาราง ตามนั้นเลยนะครับผม อ่ะ ไปกันต่อ แล้วหมวกมันก็บอกว่ามันจะคว่ำลงด้วยนะ เอ้า คือไงวะ เปิดแล้วก็ค้างแฉ่งไว้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ my god เมื่อกี้เหมือน คูปองจะหายไปเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เลยเหมือนมี 5,500 นะ เป๊ะๆคือมี 5,500 นะครับผม แล้วก็เปิดไว้อย่างนี้เลยเหรอ เอ้า คือไงวะ แล้วผมก็คือไงอ่ะ ผมก็เปิดนี่กับนี่เลย เอ้า งงเด้อ งงเด้อ เอ้า เปิดไว้อย่างนี้ก็คือจบเลยเหรอ หรือยังไงอ่ะ ถ้าผมเลือก2ใบนี้ผมก็เสีย69เหรอ เลือกทำไมอ่ะ งงเว้ย ผมก็เลือก2ใบต่อไป ถูกไหม ตาอัญเชิญฮีโร่พิเศษ ดันเป๊ะเฉยนะครับผม ขออนุญาตจดนิดนึง ก็ไปกันต่อเลยเหรอ ง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ เราเจอเวเลสแล้ว1อัน แปลว่าถ้าเราเจอเวเลสเลยก็คือน่าจะจบนะครับผม ไปกันต่อ เรียบร้อยครับผม ก็119หรอ คือไงอ่ะ เรียบร้อย โอเค ลูกแก้ว เอ้ย โอเค เป็นนาคอสกับบัตเตอร์ไฟนะ แล้วพอผมเปิดอันนี้ แล้วยังไงอ่ะ129 อันนี้คือแบบเหมือนเหมาแล้วนะ โอเค แล้วก็ งง แล้วก็ได้เลยเหรอ หมวก2ใบ ปึ้ง เรียบร้อย เลย แค่นี้เลยเหรอ ยินดีด้วยกอฟอคุณได้รับ skin แล้ว หูเสียไป600กว่าคูปองเหมือนกันนะ โอ้โห หนักหน่วงเอาเรื่องนะครับผม มันเป็นแท็กอะไรไม่แน่ใจเลยนะ โอเค แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเอาของอีก อ๋อ ผมก็เสียอีกอย่างละ1คูปอง อ๋อเหรอ โอเค อ่ะ ก็ต้องเอาปะ หมวก2ใบนี้1คูปอง โอเค เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้อง มันก็ดีกว่า หรือเปล่า โอเค อ่ะ 1คูปอง บัตรเปลี่ยนชื่อก็เอาไว้นะครับ แต่ว่าขออนุญาตตัวหินนาคอสกับหินบัตเตอร์ไฟไม่เอานะ เพราะว่าไม่ได้ใช้นะ โอเค อันนี้ไปให้ทุกคนดูด้วยนะครับผม อ๋อ คือหลังจากเปิดแล้วก็จะได้แบบทีละ1คูปองต่างๆนานานะครับ แล้วก็อย่าลืมมารับ รูปโปรไฟล์คัมภีร์ แปลว่า2 skin 600 คูปองโดยประมาณนะ โอเค ก็ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ เดี๋ยวผมขึ้นแพ็คร้านให้อาจจะอยู่ที่ 485 บาท 620 คูปอง หรืออาจจะต้องขยับอีก1แพ็คครับ คือ 586 บาท 740 คูปองนะ สะดวกแพ็คไหนไปแพ็คนั้นนะครับผม แล้วก็วันนี้จะมีวงแหวนด้วยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวสุ่มให้ดู ขอไปรับ skin แต่งโปรไฟล์ต่างๆนานาก่อนนะ รับเลยจดหมายมีอะไรได้มั่ง let's go จริงๆ แปลว่า กระดาษปากกาไม่ได้ใช้เลย
Truth is an illusion.
เพราะว่า มัน ขึ้นแบบฉ่างเลยนะครับผม
This is the rule of magic.
โอ้โห เซ็กซี่เวอร์นะครับผมเวเลส Mesmerizing show นะครับผม เลิศเลิศโอ้โหถุงน่องตะข่ายเอยเสื้อเอยอะไรเอยโอ้โหนางโชว์เต็มที่โอ้ปลาพัดปุ๊บออกมาเป็นแส้เลิศเลิศเลิศนะครับผมเธอเลิศนะเธอปังอยู่นะ โอเคแล้วก็มีกรอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราแต่งโปรไฟล์ได้เต็มวงเลยนะนี่ โอ้โหเป็นแบบอีโมจิไม่ขยับนะครับผมเป็นอีโมจิที่ไม่มีอีโมจินะ แล้วก็อันนี้เป็นตราอัญเชิญครับผมก็ได้คัมภีร์20 อันนะ ก็100นะราคาเต็มคือ100ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับใครที่มีสกินซ้ำส่วนสกิน limited เขียวก็โอเคอ่ะก็ถ้าเกิดคือมันเป็นสกินที่อาจจะไม่ได้แจกบ่อยขนาดนั้นนะก็ได้อยู่เดี๋ยวผมอาจจะต้องสุ่ม ID ลองอีกอันนึงนะถ้าเกิดว่าราคาประมาณนี้โอเคอยู่นะครับเวเลสนะครับผมเป็น fighter แล้วก็มีสกินอยู่ถึง12 สกินนะสกินแบบสุดของเวเลสที่โดนด่าเยอะแยะนะครับผมเวเลสตรุษจีนตรงนี้นะครับผมแล้วก็รองลงมาอาจจะเป็นตัวเวเลสซากุระฟูบุกินะครับผมแล้วก็วันนี้สกินใหม่ล่าสุดคือ เวเลสนางโชว์ของเรานะโอ้โหเป็นแบบกระต่าย แหวกหลังเสื้อตะข่ายแล้วก็มีรัดด้วยแบบเขาเรียกอะไรที่รัดขาโอ้โห โอ้โหเซ็กซี่ไปไหนเซ็กซี่ไปไหนก่อนนะครับผมปะเราไปรีวิวเอฟเฟกต์กันเลยครับ นี่
Step onto the stage under a spotlight.
โอเค นี่เปิดตัวครับผม
You're no longer a nobody.
โอ้ longer nobody นี่เป็น limited แบบ วิ้งแปลกๆเหมือนพวกกิลเดอร์แมวอะนะ แล้วก็มีอะไรที่เป็น limited พวกนี้นะครับผมอ่ะไปสวมใส่ทดลองกันเลยครับคือ limited พวกนี้มันจะแบบวนกลับมายากหน่อยแต่รอหน่อยเดี๋ยวมันมาแน่มาแน่แต่มานะมานะแต่มาช้าอะไรต่างๆนานาประมาณนี้โอเคมาดูโมเดลนะครับที่อยู่ในเกมก็ไอตัวงูเนี่ยงูสวัสด์เนี่ยมันจะเป็นไพ่นะแนวแบบอยู่ในคาสิโนนะครับผมการตีธรรมดาก็ เอางูแทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายแทงขวานะครับผมตรงนี้ดูท่า warp เลย
Want to see my magic show?
ซึ่งคิดว่าไม่มีถ้ามี คือเกินไป600มีท่า
Let me see what you
warp นี้คือเกินไปอยู่ นะครับผมตัวโมเดลเนี่ย ก็มีความเซ็กซี่มันคือธีมไอตัวแบบ Godess Luck อะไรนั่นน่ะธีมที่แบบอยู่ในคาสิโนนะ เหมาะกับ Entertainment Complex แปลกๆนะครับผมนี่อ่ะมาดูทีละท่าครับผมท่าหนึ่งการแทง ซึบครับผมนี่ จุกุ จุกุมีเสียงนะจุกุ เฮ้ยถ้าแทงโดนมีกระต่ายมาด้วยนะ ถ้าแทงโดนเนี่ยมีกระต่ายด้วยนะเห็นนะ ถ้าแทงไม่โดนไม่มีนะแทงโดนล่ะกระต่ายมาแน่นอน กระต่ายเล็กๆนะครับผมโดนกี่ฮิตก็กระต่ายตามนั้น แล้วเวลาตีก็คืออ๋อคือการตีอ่ะถ้าตีปุ๊บมันจะมีรูปกระต่ายเป็นไอคอนกระต่ายอุ้ยตอนหมุนสวยมาก โอ้ my god มันคือวงอะไรอ่ะรูเล็ตเหรอ
Occasional lucky.
มันคืออะไรผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้วย วงนาฬิกา กระแบบลานนาฬิกาไข่นะครับท่าหนึ่ง จึงดึงไปแล้วก็เป็นกระต่ายงับเข้ามาครับผมสวยวะสวยนะทำเป็นเล่น
Controllable confidence doing well.
นะ ก็เป็นแบบว่า
As for uncontrollable,
เป็นเหมือน limited ที่แบบพอมีเอฟเฟกต์บ้าง นะ
that's my
โอ้โหสวยว่ะ นะครับผมแต่ก็มันก็ยังไม่ได้แบบแพงขนาดนั้นนะครับ ultimate ครับเหยียบไปโอ้โหเป็นกระต่ายแบบคล่อมมครับผมพร้อมจะโดนกินแล้วล่ะถ้าเกิดกระต่ายใหญ่ขนาดนี้พร้อมจะโดนกินเลยแหละนะครับผมตรงนี้โอ้โห
A bit of suspense.
บึมบัมมากครับผมโมเดลนะ ของดีของดีพี่เก็บไว้ นะครับผม มา passive ครับตีจึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้ my god สวยอ่ะ ก็ราคาเดี๋ยวขึ้นให้ครับประมาณ600กว่าคูปองนะก็แพ็คร้านก็อยู่ที่485ถึง586 บาทนะครับผมก็เติมสะดวกทางไหนเติมทางนั้นกันได้เลยนะครับ
City vanity.
ป้าเราไปรีวิววงแหวนกันต่อครับผมครับเราตัดมาอยู่กับการรีวิววงแหวนนะก็เหมือนเดิมเป็นธรรมเนียมครับผมรูดซื้อไป นะโอเค แล้วก็ไอแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงนะก็อยู่ที่148บาท185คูปองหรือว่าถ้าใครไม่มีคูปองเหลืออยู่เลยก็จะเป็น168บาท209คูปองนะ
Truth is an
โอเคมาดูวงแหวนเวทครับวงแหวน Godess of Luck นะ ก็จะมี skin หลากหลายเหมือนกันนะครับผมมีหลักๆคือมีหยานนะหยานนกแก้วนะผมเรียกว่าหยานนกแก้วแล้วก็มีกิลเดอร์แมวนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นนาตาย่านะโอ้ยเป็นแบบเหมือนธีมเดียวกับไอ้เมื่อกี้เลยอะ Mesmerizing show นะโอเคตามนั้นเลยไปเราไปดูโทเค็นที่ใช้นะครับ20กับ25โทเค็นนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะยังไงนะครับจะกี่คัมภีร์ตะ อะไรยังไงนะ
Destiny is step onto the stage.
ไปเริ่มสุ่มครับ เริ่มด้วย596คัมภีร์นะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม โดนสัก200คัมภีร์นะ596เหลือ496โอ้โห ดอกพรึบเรียกว่าดอกพรึบนะครับผมถ้าปล่อยกู้และดอกบานนะครับผม8เลยเหรอสุ่มครั้งหนึ่งได้8เลยเหรอ โอ้ ดวงดีแหละผมว่ามันไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ แต่20ก็อาจจะปล่อยเลทนิดนึงแหละ โอเคไม่ใช่แหละเมื่อกี้คือดวงดีนะครับผม2ครั้งได้12ไปกันต่อ แปลกละอันนี้คือ rate ที่แท้จริงละนี่คือแปลกๆนะครับผม100คัมภีร์โดนไปเท่าไหร่18นะ100คัมภีร์ยังไม่ได้ skin เลยเหรอ เกินนะครับผม โอ้โห125ครับผมเพิ่งได้22 200แม่งสงสัยไม่เอาไม่อยู่ละ อ่ะ โอเค คือประมาณนี้เลยไหม นี่คือ150นะแล้วถ้าถึง200อ่ะเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเป็นเศษไงทุกคนนึกออกไหม โอเคขออนุญาต150คัมภีร์ได้กิลเดอร์แมวนะครับผมแล้วก็เหลือคัมภีร์หน่อยๆไปสอง skin เลยนะได้จบๆนะครับผม
Truth is an
ไปเลยไปเลย175ต่อ เดี๋ยวค่อยสรุปเดี๋ยวค่อยสรุป มี3หลุดมาแล้วนะครับ35ผม200คัมภีร์นะนี่คือ200คัมภีร์ สกินไม่แตกนะครับผมต้องไปอีกอ่ะ225ครับ ต้องเอา45เป็นอย่างน้อยนะ โอ้โหมัน42ไป250อันนี้น่าจะ275หรือเปล่านะ น่าจะ อีกนิดนึงแล้วกันอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอา50จบนะครับผมอ่ะ ได้51นะครับเหมือนไอ้คัมภีร์หายไป275โดยประมาณนะ ผิดถูกยังไงจะขึ้นให้ถูกนะครับผม275ได้2 skin ที่มันเป็นกิลเดอร์กับหยานก็ พิจารณากันเอาเองแต่ผมว่าถ้าดองคูปองดองคัมภีร์ไว้อะได้อยู่แต่ถ้ามันต้องมาซื้อสดอะไม่แนะนำแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาซื้อสดให้ว่า20โทเค็นหรือ25โทเค็นใช้คูปองเท่าไหร่ทุกคนก็พิจารณากันเอาเองนะครับผมว่าไหวไหมอะไรยังไงไหมครับถ้าไม่มีงบแบบไปต่อจนไหวก็ไม่แนะนำให้เริ่มก็ซื้อแค่ซื้อคัมภีร์ดองไว้นะครับผมรอกิจกรรมอื่นๆ ไปตัวแรกครับผม
Everything comes alive under my beautiful lights.
นี่ S everything come alive ครับ in my beautiful life นะครับผมแปลว่าอะไรไม่รู้ทุกอย่างจะมีชีวิตหลังจากที่แบบมีชีวิตที่สวยงามเหรอไม่รู้เลยไม่รู้เลย ได้กรอบด้วยนะครับผมแล้วก็หยานตัวนี้ครับผม นี่อยู่ในแบบวงดนตรีครับผม
The world a canvas, us the ink.
As the ink อะไรไม่รู้ครับผมอะไรหมึกๆไม่รู้นะ everything as the ink นะครับทุกอย่างเป็นของฉันภายใต้น้ำหมึกของฉันนะประมาณนี้ โอเค อ้าวไม่มีกรอบเหรอ ยานนกแก้วนะครับผมอ่ะ ตามนี้เจ็บให้ดูกันทุกกิจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมา login ตรงนี้ด้วยนะได้ skin ลัมเบอร์ฟรีด้วยนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมเติมเกมที่ร้าน Gor Or For ได้เติมทางแชทและเติมทางเว็บไซต์ครับทางแชทกรุณาใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor Or For ครับทาง เว็บไซต์ก็เลยได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับผมติดปัญหาอะไรก็ทักแชทแอดมินมาได้เลยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้าผมบ๊ายบาย